วันนี้เราจะมาเล่นเกม ปีศาจกับพระ ส่งงานอาจารย์กันครับ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรก เราจะให้ปีศาจสองตัวลงเรือ แล้วพาข้ามไปอีกฝั่ง จากนั้นให้ปีศาจหนึ่งตัวพากลับมา เพื่อให้ไม่เหลือพระน้อยกว่าปีศาจ ต่อมาให้ปีศาจสองตัวไปอีกฝั่งอีกครั้ง แล้วเหลือไว้ฝั่งนั้นสองตัวกลับมาพร้อมปีศาจหนึ่งตัว ฝั่งเริ่มต้นจึงยังมีพระสามกับปีศาจหนึ่ง จากนั้นให้พระสององค์ลงเรือข้ามไปฝั่งตรงข้าม แล้วส่งพระไว้ฝั่งนั้นสององค์ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามจะมีพระกับปีศาจคุมกันอยู่ ไม่เกินกันแน่ หลังจากนั้นให้ปีศาจหนึ่งตัวพาพระหนึ่งองค์กลับมาเพื่อจัดสมดุล แล้วส่งพระกับปีศาจนั้นกลับเข้าฝั่งเดิม ต่อมาให้พระสององค์อีกครั้งไปอีกฝั่ง ทีนี้พระสามองค์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว ปีศาจยังอยู่ฝั่งเดิม จากนั้นให้ปีศาจสองตัวสุดท้ายค่อยๆ เดินทางไปกลับ โดยเริ่มจากไปสองกลับหนึ่งไปอีกสองกลับหนึ่งไปเรื่อยๆ จนทุกปีศาจอยู่ฝั่งตรงข้ามครบ